เอาเลยครับก็สวัสดีครับทุกท่านนะฮะท่านรับชม BlackCat Gamer นะครับโอเคเดี๋ยววันนี้ก็พบกับ game BEEP นะครับ กับด่านของ ด่านเดิมนะครับเข้าไปเลย โอเคในตอนตรงนี้จะเคลียร์หมดแล้วจะไปอีกแถบหนึ่งแล้วครับโอเคถ้าเคลียร์แถบนี้จบก็คือไปแถบใหม่เลย นะฮะ เยี่ยมตอนนี้มาถึงไหนแล้วเนี่ย นี่ ยังอยู่กับดาวที่มีน้ำอยู่นะฮะ อะไรวะเนี่ยจุจานจริงชิบหาย โอ้ยโดน damage เหรอวะ โอ้ยแย่จังเลยอ่ะ ต้องเอาแบบอย่างนี้ด้วยนะต้องมีประโยชน์แน่นอนครับเชื่อปะ พอดูจากรูปลักษณ์และภายนอกรูปร่างแล้วเนี่ย มันต้องใช้เป็นแบบนี้ครับ แน่นอน ใช่ไหม เดี๋ยว นะ เดี๋ยวมาหน่อยตรงนี้ได้ไหม ผมว่าเหยียบไอ้ไม้นี่มาหน่อย อุ้ย โอ้โหเดี๋ยวนะเราต้องแบบนี้ดีกว่าครับตั้งแบบนี้ เยี่ยมเห็นไหม แล้วก็เดี๋ยวเอา อีลูกอีเวนนี่ขึ้นมาข้างบน ขึ้นมาวางตรงนี้ เยี่ยม แล้วยังไง เพื่อที่กระโดดขึ้นข้างบนนี่เองใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวอุ้ยโอ้โห แม่งโหดชิบหาย อะไรวะ <coughs> มาถึงยังไม่ทัน <laughs> ได้โอ้โหแบบตายเร็วมากยังไม่ทันได้หายใจเดี๋ยวนะ ไอเวนนี่มันยิงยากจังวะ โอ้ ยิงยากมากครับบอกเลย ยิงไม่โดนด้วยนะ โอ้ยไม่ไหวแล้วโว้ยชิบหายจะไม่ทนละหมดแม็ก <laughs> โอ้ยมันเสียเวลามาเนี่ย โอ้โหแล้วผมจะทำไงดีวะเนี่ย จะรอดไหมเนี่ย กระสุนก็หมด ไม่รู้ครับเป็นไงเป็นกันนะตอนนี้อุ้ยทำไมต้องเด้งมาฝั่งนี้ด้วย ยกวางปุ๊บ โดด เอาไปด้วย มันต้องเป็นประโยชน์กับผมแน่นอน โอ้ยได้เว้ยได้เว้ยเช็คก่อน โอ้โหแม่งประเดิมเลย ได้ โอ้โหแม่งประเดิมสองแถบไปเดี๋ยวขอจัดแถบนี้ก่อน กูจะตายแล้วเนี่ยโอ้โหตายจนได้ โอ้โหเริ่มมาถึงแค่2 นาทีเองผมตาย2 รอบแล้วท่านผู้ชม เอาดิ เดี๋ยวก่อนนะถ้าไม่มีนี่เกะกะนะผมแบบ สบายอ่ะ อุ้ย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 เล่นแรงเล่นแรง ใช่ไหมได้ เดี๋ยวนะ มันเล่นกับผมแรงใช่ไหม ต้องเจอพวกตัวเอง พวกตัวเองปลิวไปเลย มันก็เหมือนกับคนขี้แพ้นะต้องดูแลตัวเองเฮ้ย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  เดี๋ยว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  เอามาเนี่ย สับสนและวกวนมากเดี๋ยวนะ ลอยแม่งตุ้มป่องตุ้มป่องลอยตุ้มป่อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ไหวไม่ไหวแล้วโว้ย พังยากเก่งมึง พังยากมากครับ พังยากอ่ะอันนี้นะ แม่นๆหน่อย แตกยังวะไม่แตกอีกชิบหายละ มาเนี่ย โอ้โหโดนจนได้อะไรวะ เริ่มด่านมาตาย3 รอบแล้วนะ นับได้เลยครับเริ่มด่านมาอุ้ยอุ้ยโอ้โหระเบิด <laughs> แม่งมาครบถ้วนกระบวนการเลย กำจัดข้างบนก่อนได้ไหม อุ้ยอย่าดิโหกูจะตายแล้วเนี่ย ไม่ไหวแล้วเว้ย ขอตั้งหลักหน่อยได้ไหม ลงไปลงไปเลย ไม่อยู่ละ อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังจะเล่นนั่นนะรอจังหวะนะครับ โอ้โหทำไมครั้งนี้มันเกรียนจังวะผม รู้วิธีละ เราต้องดึงมันมาครับ ได้แล้วได้แล้ว อุ้ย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  อุ้ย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  ได้แล้วหนึ่งอัน ผมจะไม่ขอท้าสู้กับมันนะ ผมจะไปละ ว้าย ไม่ไหวว่ะ ถ้าโจมตีก่อนนี่ก็โอเค ไหนๆแล้วไปล้างแค้นสักหน่อยดีกว่าฮะ ทำกับเราไว้เยอะใช่ไหม ไหนอยู่ไหนยูอ่ะยูอยู่ไหน ยูอยู่ไหน ยูอยู่ไหนล่ะ <laughs> แม่งพังยากจังวะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยมันหลุดนะไม่เข้าใจอ่ะ โอ้โห มาตามน้ำเลยเหรอ เฮ้ยพังยากจริงครับ อือหือ เฮ้ยไม่พังว่ะช่างแม่งนะไม่ไหวแล้ว เฮ้ย เหนื่อยก็เหนื่อยสู้ก็สู้ไม่ชนะ อ้าวล่วงอีก นี่เป็นแท่นให้เลย แจ่ม โอเคโอ้โหได้แค่นี้ checkpoint แล้ว save แล้ว อะไรอยู่วะเนี่ยโอ้โหมันเป็นเร็วจังวะ โอ้โห โอ้โหแรงระเบิด อะไรมันเยอะ <laughs> เยอะวุ่นวายเลยขนาดนี้วะเดี๋ยวนะ นี่ได้อยู่ได้อยู่ ปึ๊บปึ๊บเกตมันไปอย่างที่เป็น เดี๋ยวนะ ต้องเอาขึ้นแบบนี้ครับโอเค แล้วก็ดึงมาอย่างนี้ปึ๊บไปอย่างนี้ ไปอย่างนี้ถึงไหมวะ ไม่ถึงก็อย่างนี้ก็ได้อะ ถึงไม่ถึงหรือไม่ โอ้โห อะไรวะมองไม่เห็นยิงก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยว ไม่ได้เปลืองมาก ต้องดันอย่างนี้ครับลงไป อันนี้ก็ต้องดัน ลงไปอย่างนี้โอเค น่าจะได้อยู่นะ โอ้โหไม่ได้ ต้องดันฝั่งนี้ฝั่งหนึ่งข้างบน อย่างนี้ก็ได้อยู่นะ แล้วก็หมุนหน่อย หมุนยากจังวะ ชิบหาย เดี๋ยวนะดึงไม่ได้ด้วย โอ้ย ไม่ไหวแล้วเว้ย นี่ก็ได้วะ ข้างบนมีทางไม่ใช่เหรอ เอ้า เดี๋ยว ทำไมผมซื่อบื้อขนาดนี้วะ ไอ้ข้างบนไม่มีทางเหรอ มันก็มีทางนี่หว่า ข้างล่างก็ได้วะ ยิงเยี่ยม อุ้ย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้อยู่ ได้อยู่สบายสบาย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้เจ็บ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 โอ้ย save แล้วเว้ย อะไรวะเนี่ย <laughs> ด่านนี้น่าจะวุ่นวายมากครับบอกให้ โอ้ดวงดาวแห่งรักดึงไม่ได้เหรอ อย่างนี้ก็ได้ ไม่น่าจะได้ครับโอเค เล่นตัวล่างก่อนดีกว่าครับ เอาแอบเข้าข้างหลังไหม อุ้ยอุ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหตายเลยว่ะ อะไรของมันวันนี้ โอ้โหแม่ง ไว้ชีวิตผมเถอะขอร้อง จะเล่นตัวบนดีก่อนหรือตัวล่างก่อนดี ต้องจัดไปทีละแนวครับ จัดว่าเด็ดอย่างนี้ อันนี้ก็จัดว่าโยนนี่อ่ะจัดว่าโดน ทั้งเด็ดทั้งโดนนะบอกเลย เกลี้ยง มาเอาหินคืนครับเรื่อง นี่เอาหินคืนมา เราจะไปไงวะ เออวะ เดี๋ยว <laughs> แต่มันมีวิธีอยู่ได้อยู่ครับ แต่หินอีกก้อนหนึ่งต้องเอาคืนมา แล้วก็อันนี้เอาขึ้นมา เอาอันนี้ออกมาก่อนต้องเป็นหลักการนิดนึง ไม่ไหวเลย อย่างนี้ ได้ไหม อย่างนี้ก็ได้วะชิบหาย ถึงไหม ไม่ถึงว่ะนั่นไม่น่าจะได้ แล้วทำไงอ่ะ ไม่ได้ว่ะ มันต้องได้สิ มันจะไม่ได้ได้ยังไง เอ้ยเห็นไม้ลอยน้ำอยู่ จำได้เนี่ย ยืมมาก่อนก็ได้ อุ๊ย แล้วก็จะออกยังไงวะเนี่ย อย่างนี้ก็ได้โอเค ปึ๊บโดดเยี่ยม ใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะแรกๆนี่ตายบ่อยมากเพราะว่าความไม่เล่นนาน ปึ๊บ ยังไงดีอะ เอาหินลงมาได้ไหม มันจะถ่วงน้ำไหม ถ่วงอีกแล้ว กลับให้มันดีๆหน่อยได้ไหม อันนี้โอเคได้แล้วได้แล้ว เหยียบมันมาตรงนี้หน่อย โอเคอย่างนี้ก็พอได้อยู่แล้วก็โดดขึ้น ไม่พอว่ะ เอามาอีกก้อนหนึ่ง ก้อนนี้มา ปึ๊บโดด โดดเยี่ยม เดี๋ยว <laughs> ก้อนใหญ่จัดนะฮะจมน้ำเลย ไม่ไหวแล้วอ่ะ ผมว่าต้องใช้วิธีกลยุทธ์นะฮะ กลยุทธ์ในการตั้งไม้อย่างเงี้ย น่าจะดีที่สุด มันจะได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลยเนี่ย โอ้ยถึงขั้นนี้มันต้องได้อยู่แล้ว โอ้โหแม่งตั้งจริงๆ เอาแถบนี้ก็ได้วะ โอ้ยไม่ไหวว่ะ เอาดีๆหน่อยดีๆหน่อย ไม่ได้เหรอ มันต้องได้สิหินไปเกะกะเหลือเกิน โอ้ยไม่ไหวก็ก้อนหินแล้วนะ อย่างนี้ก็ได้วะ อย่างเงี้ยอุ้ยไม่ได้เว้ย มันต้องได้สิ โอ้โหอะไรวะ ลำบากกันนะเนี่ยเรื่อง อย่างนี้ก็ได้มั้ง โอ้ อย่างนี้ยิ่งจมเข้าไปใหญ่เลย ผมรู้แล้วมันมีแท่นเว้ย มันมีอย่างนี้เว้ย อาจจะเป็นทฤษฎีครับทฤษฎีมโนขึ้นมา ใช่ไหม มันต้องเป็นแบบนี้แน่นอน เสียเวลานิดนึงฮะกระดาษนี้ โอเค ต้องมาตั้งอย่างนี้ เอามาตั้งสิ ตั้งให้ตรงรูอ่ะ เอียงอีก โอ้ยตั้งยากเหมือนกันนะเนี่ยเรื่อง เดี๋ยวมานี้หน่อยก็ได้วะโอเคได้ละ เอาให้ตรง แล้วก็ไปเอาไม้มา เหยียบไม้ไป ให้อยู่ประมาณนี้ครับโอเค แล้วเราจะใช้หิน อุ๊ยอุ๊ย โอ้โหเอาใช้หินเนี่ยถ่วง อย่างนี้ ถ่วงก็ไปอีก ได้ไหม แบบว่าให้มันแบบสูงๆหน่อยอะ ถ่วงตรงนี้ดีกว่าครับ อุ๊ยจะล้มจะล้ม ต้องถ่วมตรงกลางด้วยว่ะ โอเคประมาณนี้ก็ได้วะ มันคงไม่ถึงหรอกแต่คือต้องการอีกหน่อยนึง ไอ้ก้อนนี้น่าจะได้อยู่ ก้อนมันใหญ่ชิบหาย โอ้ยโอ้ยโอ้ย เสียเวลานิดนึงนะต้องขออภัยด้วยครับตรงนี้ เดี๋ยวสิ เอามานี้ได้ไหม ลองโดดดู อุ้ยนิดเดียวเองอะต้องการอีกก้อนหนึ่ง อยู่เนาะอยู่นี่นี่เองฉันคิดถึงแกนึกว่าแกจะไม่สำคัญอีกแล้วนะ สุดท้ายแกก็สำคัญที่สุดเลยก้อนสุดท้ายเนี่ย เอ้าทำไมเป็นงั้นน่ะ ประมาณนี้ดิ ให้ฉันแบบขึ้นแบงค์บนน่ะได้ไหม สักครั้งก็ยังดีโอ้โหนิดเดียวเองอ่ะจะได้แล้วแหละ อย่างนี้ได้ไหม โดดเฮ้ยได้แล้วเว้ย อึ๊บ เยี่ยมโหกว่าจะได้อันที่สามแม่งโอ้ยเหนื่อย อะไรอีกวะเนี่ยไอหุ่นเวน โอ้โห อีกแล้วอ่ะไอเวนนี่ สู้แม่งได้ไหม แตกบอกเลย มีอีกไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบโดน ทำไงดีอะ โดดถึงไหมถึง โดด โอ้โห damage โดนผมต้องเต็มเลย checkpoint ข้างบนนั่นเองอ่ะนิดเดียวเองก็ถึงแล้วเนี่ย ถึงไหม ไม่ถึงอีกแล้วเหรอต้องใช้ของแล้วโอ้วุ่นวายอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม แต่มันมีหินก้อนนี้ก้อนนี้อยู่ อุ้ย วุ่นวายเจง โอ้โหตกน้ำอีกแล้วอะไรวะ เดี๋ยวนะ เอามาก่อนเอามาก่อน โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ โอเคน่าจะได้อยู่ ตรงนี้ก็ไม่น่าจะถึงน้ำครับ ปึ๊บอย่างนี้ถึงแล้วถึงแล้วเยี่ยมโดด โดด ถึงอุ้ยเลยเลยว่ะ โอ้โห จะพังแล้วเนี่ย ถึงเว้ยถึงเว้ยนิดเดียว ถึงละถึงละโดดอีกทีนึง โดดอีก เยี่ยม 20 ด่าน 20 นาที โอ้ย โอเคครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ท่านใดที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย